ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามที่เจอกันบ่อยๆ เกี่ยวกับโบนัส 30 ดอลของ XM กันค่ะ ต้องบอกว่า 1 คนนะคะสามารถรับโบนัสได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ โดยที่จะสามารถกดรับโบนัสนี้นะคะ ได้ตอนที่เราเนี่ยกดเปิดบัญชีเทรดครั้งแรกภายใน 30 วันเท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ได้กดรับโบนัสภายใน 30 วันเนี่ยก็จะไม่ได้รับโบนัสในตรงนี้อีกนะคะ ต้องบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ของทางโบรกเกอร์ XM เลยนะคะ เราสามารถกดขอรับโบนัสได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยค่ะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ xm.com ค่ะ โบนัส 30 ดอลนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของเครดิตของเราค่ะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยการที่เราล็อกอินเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา หรือว่าจะตรวจสอบยอดนะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มที่เทรดก็ได้ค่ะ ถ้าเรานะคะไม่ต้องการรับโบนัส 30 ดอลตรงนี้เนี่ยก็สามารถปฏิเสธได้ค่ะ แค่ไม่กดรับโบนัสหลังจากที่เราได้ทำการเปิดบัญชีเทรดนะคะ และหลังจากส่งเอกสารยืนยันตัวตนผ่านไปแล้วเนี่ย 30 วัน ปุ่มกดรับโบนัส 30 ดอลเนี่ยก็จะหายไปทันทีค่ะ โบรกเกอร์ XM นะคะ เขาไม่ได้ให้บริการแค่ในบางประเทศเท่านั้นค่ะ อย่างอเมริกา แคนาดา อิสราเอล แล้วก็อิหร่านค่ะ ใครที่อยู่ในประเทศเหล่านี้นะคะ ก็จะไม่สามารถเปิดบัญชีเทรด แล้วก็ไม่สามารถรับโบนัสกับทาง XM ได้ค่ะ ในส่วนของประเทศอื่นๆนะคะ ที่ทาง XM เนี่ยได้มีการให้บริการ ก็จะมีทั้งโบนัสโปรโมชั่นที่มันแตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะคะ โดยเรานะคะสามารถตรวจสอบประเทศที่รองรับโบนัสนี้เนี่ยได้กับทางเจ้าหน้าที่ของ โบรกเกอร์ XM ได้โดยตรงเลยค่ะ ทาง XM นะคะไม่ได้จำกัดการถอนกำไรเลยค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขที่เราต้องเทรดจำนวนล็อตขั้นต่ำแล้วก็จำนวนออเดอร์เทรดขั้นต่ำเพียงแค่นั้นค่ะ แต่ไม่ได้จำกัดยอดกำไรขั้นต่ำและยอดกำไรสูงสุดในการถอนเงินเลยค่ะ เราสามารถถอนเท่าไหร่ก็ได้เลย ทาง โบรกเกอร์ XM นะคะ เขาก็จะมีประเภทบัญชีเทรดเนี่ย 4 ประเภทหลักๆด้วยกันค่ะ จะมี Standard Micro Ultra Low Spread นะคะ แล้วก็ Shares ค่ะ โดยประเภทบัญชีที่สามารถรับโบนัส 30 ดอลตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะมีแค่ประเภทบัญชี Standard แล้วก็ Micro เท่านั้นค่ะ ส่วนประเภทบัญชีอื่นนอกเหนือจากนั้นเนี่ย จะไม่ได้รับโบนัสตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเรานะคะจะได้กำไรจากการเทรดด้วยโบนัส 30 ดอลนะคะ จะสามารถกดถอนกำไรได้ก็จริงนะคะ แต่ถ้ามีการกดถอนกำไรนะคะ จะถูกดึงโบนัสคืนตามสัดส่วนของการถอนค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเมื่อเราทำการถอนเงินจำนวนเงินโบนัสซื้อขายนะคะ ที่ถูกหักออกไปจากบัญชีซื้อขายของเราเนี่ยเท่าไหร่ ทั้งในกรณีที่ไม่มียอด balance และแบบมียอด balance เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้เทรดเดอร์ที่กำลังตัดสินใจที่จะเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ XM เนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TradeRider ด้วยนะคะ